เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับชัดเจนนะครับว่าบุกวัดพระธรรมกายรอบ3เช้ามืดวันนี้ไปกันที่ดร.นายแพทย์มโน เลาหวณิชอดีตศิษย์เอกวัดพระธรรมกาย
สวัสดีค่ะ คุณหมอมโนคะ
สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ฟันธงเลยฮะพระธัมมชโย
ค่ะ
วันนี้หวยออก
ยังอยู่ในวัดไหมฮะ
ผมเชื่อว่าไม่อยู่แล้วครับ
เชื่อว่าไม่อยู่อะไรทำให้เชื่อว่าไม่อยู่
เชื่อ อืม
คือข่าวที่ผมได้รับมานะครับ ว่าตอนตรงประตู3เนี่ย ปกติแล้วจะมีการ์ดมากั้นอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลยนะครับเปิดโล่งโจ้งครับ
ประตู 3
ประตู 3 นะ
ประตู 3 นี่หักประตู3อยู่ไม่อยู่เนี่ยดูตรงประตู3และประตู3 เป็นประตูที่หักเข้าวัดเข้าบริเวณ196ไร่นะครับ
อืม
บริเวณอาคารภาวนาได้ใกล้ที่สุด200เมตรก็ถึงแล้วครับ
อืม
ครับประตู3จะเป็นประตูยุทธศาสตร์ถ้าเข้าประตู 3ได้ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงอาคารภาวนา
ไม่มี ฮะ ใช่ครับ ก็ถึง
200 เมตร
ใช่ครับ
200 เมตรก็จะถึงอาคารภาวนา
ใช่ครับ
เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่จะเข้าถึงตัวได้ใช่ไหมคะ
เป็นจุดที่เชื่อว่า พระธัมมชโยอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ปกติกาดจะหนาแน่นประตู3เมื่อวานประตู 3ไม่มีกาด
ไม่มีการ์ดไม่มีอุปกรณ์อะไรมาขวางกั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่อยู่
โดยสัญชาตญาณบอกว่าพระธัมมชโยน่าจะไม่อยู่
ไม่อยู่หรือย้ายไปอยู่จุดอื่นพื้นที่อื่นไหมคะเพราะพื้นที่มันก็ค่อนข้างกว้าง
ใช่ครับ คงไม่อยู่ในทั้ง 2,000 ไร่เนี่ยครับ ในเขตที่เราเห็นนะฮะ เป็นมหาธรรมกายเจดีย์อะไรพวกนี้อันนี้เป็นเขตของมูลนิธิหมดไม่เกี่ยวกับวัดนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
และแต่ผมคิดว่าอาจจะไปอยู่ในเซฟเฮาส์ที่อยู่บริเวณของหลวงเนี่ยนะครับใกล้ๆ หรือไปอยู่บ้านลูกศิษย์ที่
หมายถึงด้านนอกใช่ไหมคะไม่ใช่ในวัดหรือยังไงคะ
มีอำนาจ ครับด้านนอกครับ
เซฟเฮาส์ด้านนอก
ไม่อยู่ในวัดเลยครับด้านนอกเลยฮะ
อืม
ครับแต่ว่ายังเชื่อว่ายังป้วนเปี้ยนอยู่ในเขตประเทศไทยยังไม่หลบออกนอกประเทศ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เชื่อว่าอยู่ในเซฟเฮาส์ของใครสักคน
ใช่ครับ
และน่าจะใกล้ๆแถวๆนั้นด้วย
ใช่ครับ
อืม
คุณหมอยังรู้เลย ตำรวจทหารดีไซน์เขาไม่รู้เหรอครับ
ผมคิดว่าเขาก็คงเตรียมแผนแล้วล่ะครับแต่ว่าเขาจะเป็นต้องบุกกันนะฮะ
อืม
พิสูจน์ว่าอยู่ไม่อยู่นะฮะ การบุกวันนี้เนี่ยมันมีความนัยยะสำคัญมากจะเจอตัวไม่เจอตัวนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นัยยะคือ
ค่ะ ค่ะมันบอกอะไร
นัยยะคือการ ได้ทลายรังนะฮะ แล้วก็ คำสอนนะครับที่เป็น เสี้ยนหนามต่อพุทธศาสนาเนี่ย ที่รีดเอาเงินคนจนบาทสุดท้ายจน ครอบครัวแตกแยก ทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวจำนวนมาก
ครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
ครับ
อืม
ลัทธิเนี่ยก็จะถูกกวาดล้าง
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ
ครับ โอเคถือเป็นนัยยะ
อาจจะสำคัญยิ่งกว่าการจับตัวธัมมชโยได้ด้วยซ้ำ
อืมทลายรังนะคะอืม
ครับ
ประเด็นก็คือทำลายในเชิงสัญลักษณ์
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องของการมุ่งจับกลุ่มตัวจริงๆ
ใช่ครับ เพราะงั้นการจับตัวจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาด้วยซ้ำถ้าเกิดจับได้นะครับ
ถ้าเกิดจับตัวได้จริงปัญหา
ค่ะ
จะไว้ตรงไหนครับ
จะยาว
อืม
หางยาว เพราะงั้นเขาก็จำเป็นต้องทำเชิงสัญลักษณ์ให้ชัดเจนเพราะว่าสิ่งที่ทำมาเป็นการลูบคมคสช.ทุกอย่างของความเป็นคสช.เนี่ยความเป็นนิติรัฐนี่มันหมดไปเลย
โอเค
ค่ะ
โอเคเอาละครับชัดเจนสั้นๆ3
นะครับ
นาทีครบถ้วนเข้าถึงประเด็นขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
ครับ
ค่ะคุณ
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
หมอมโน เลาหวณิชค่ะ อดีตศิษย์เอกวัดพระธรรมกายก็รู้สึกยังรู้ข้อมูลความเคลื่อนไหวภายในวัดอยู่พอสมควรนะ
ที่จริงนะเช้ามืดวันนี้ผมโทรคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
หลายคนก็เชื่อว่าไม่ได้อยู่ในวัดหรอก
อืม
และเจ้าหน้าที่เผลอๆก็รู้ว่าไม่ได้อยู่ในวัดแต่ต้องเข้า
อืม อ๋อ
เพื่อรักษาภาพนิติรัฐ
ค่ะการทำหน้าที่ใช่นะคะ
ถูกไหมฮะ และก็ต้องการที่จะสร้างภาพการทลายหรือล้างระบอบ ธัมมชโยในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
มันมีนัยสำคัญมากอย่างที่หมอมโนว่า
อืม
เอาละครับ
ค่ะขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ